สวัสดีครับผม ผม SARRAN อยู่คงดีครับ คอลเลกชันนี้ผมพูดถึงเรื่อง Oriental Blue ซึ่งผมใช้สีที่เป็นสีของเอเชีย ผมนึกถึงเครื่องลายครามหรือเครื่องกระเบื้องที่ถูกเอามาหักและดัดแปลง เพื่อเอาไปทำเป็นสถาปัตยกรรม อย่างเช่นที่เราเห็นที่พระปรางวัดอรุณ แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดคอลเลกชันนี้ผมเล่าเรื่องเกี่ยวกับคินสึงิคือการซ่อมแซม เหมือนกับการเอาเครื่องกระเบื้องที่แตกหักมาซ่อมใหม่ มันเปรียบเทียบเหมือนชีวิตคนนะฮะ เวลาคนมีจุดที่แปลกแตกหักเปราะบาง แล้วเรามาเชื่อมกันใหม่ แล้วเรายกย่องว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันคือส่วนหนึ่งของชีวิตเรา แล้วก็ชื่นชมกับรอยเปราะบางหรือรอยแตกหักของชีวิต นั่นคือคอนเซ็ปต์ของงานในครั้งนี้ครับ คือตอนที่คือจริงๆแบรนด์ของแบรนด์ SARRAN เนี่ยเราใช้คำว่าเราอยากดูแลทุกคนที่เดินเข้ามา แล้วก็แบรนด์ผมอะคอนเซ็ปต์คือ everyone deserves elegant คือผมทำงานเพื่อผู้หญิง เพราะฉะนั้นผู้หญิงทุกคนไม่ว่าตอนที่เราทำให้น้องลิซ่าทั้งสองรอบตั้งแต่ ห้า ปีก่อนจนถึงปีล่าสุด รวมถึงผู้หญิงทุกคนที่เดินเข้ามา ผมคิดว่าทุกคนคือผู้หญิงแล้วเราอยากให้เกียรติผู้หญิงทุกคนเท่าเทียมกัน ดังนั้นนี่เป็นพื้นที่ที่เป็นเราเรียกว่าเป็นเรื่องราวหรือ storytelling ของผู้หญิงที่ผู้ชายเป็นคนเล่าครับ
ผมทำคอลเลกชันที่ชื่อว่า Light of Lotus เผอิญว่ามีทีมงานท่านหนึ่งก็เขาแค่บอกโจทย์มานิดหนึ่งกระชับมากในระยะเวลาแค่ สี่ วันว่าสุภาพสตรีท่านนี้ต้องใช้เครื่องประดับที่เป็นรูปของดอกบัวออกในงานที่ แอล เอ ก็ออกแบบแล้วก็ทำไว้ทั้งหมด เก้า ชิ้น แล้วเราก็รีบส่งขึ้นเครื่องไปเลย แล้วก็จน final สุดท้ายที่ออกมาก็คือเป็นงานชิ้นดอกบัว ซึ่งนี้ผมใช้เวลาเร็วมากคือจำได้ว่าทำช่วงครึ่งเช้าตอนเย็นอบอีกวันคือส่งขึ้นเครื่องแล้ว แล้วก็มีทั้งเครื่องประดับมีทั้งคอ มีทั้งสังวาล แต่ว่าชิ้นที่ได้ใช้จริงๆคือชิ้นนี้เพราะว่าวันนั้นเราเอาทุกอย่างส่งไปเต็มที่เลย แล้วเราดูว่าชิ้นไหนที่จะได้ใช้ อันไหนไม่ได้ใช้ไม่เป็นไร เพราะมันคือความมั่นใจของผู้สวมใส่ในวันนั้นนะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ